สวัสดีครับ วันนี้ก็จะทำการกดพิมพ์พระให้ชมกันนะครับ เนื้อที่จะใช้ในวันนี้ก็จะเป็นเนื้อปูนเปลือกหอย ที่ผสมมวลสารหลายๆอย่างรวมกัน อันดับแรกก็จะนำน้ำมันแก้วมาทาบนบล็อกแม่พิมพ์ให้ทั่ว เพื่อที่เวลากดพิมพ์พระนั้น เนื้อหามวลสารจะได้ไม่ติดแม่พิมพ์ และเวลาที่แกะออกจากบล็อกแม่พิมพ์นั้นก็จะแกะได้ง่าย เสร็จแล้วก็จะนำเนื้อหามวลสารที่ได้ปั้นเตรียมเอาไว้ตามขนาดที่ต้องการ วางลงบนบล็อกแม่พิมพ์ แล้วก็ใช้นิ้วมือกดไล่ให้เต็มบล็อกแม่พิมพ์ หลังจากนั้นก็นำไม้มากดให้แรง เพื่อจะไล่ฟองอากาศที่อยู่ในบล็อกแม่พิมพ์ ในเนื้อพระ เพื่อจะทำให้เนื้อพระแน่น และเต็มบล็อกแม่พิมพ์ เนื้อที่ได้ก็จะออกมาสวยงาม คมชัดเต็มบล็อกแม่พิมพ์ เนื้อที่กดครั้งแรกๆนั้นก็จะมีความนุ่มเหนียวยืดหยุ่นได้ บิดตัวได้ งอได้ พอกดไปเรื่อยๆ เนื้อก็จะเริ่มแห้งและแข็ง เวลาแกะออกก็ต้องระวัง อย่าทำให้เสียรูปทรงขององค์พระ เสร็จแล้วก็จะนำไปวางบนแผ่นไม้หรืออุปกรณ์อย่างอื่นที่มีพื้นเรียบเสมอกัน เพื่อให้เนื้อพระนั้นคืนตัวกลับมาตรงเหมือนเดิม องค์ที่สองนั้นก็จะทำเหมือนกันนะครับ ก็จะนำน้ำมันแก้วมาทาที่บล็อกแม่พิมพ์ให้ทั่ว เสร็จแล้ว ก็จะนำเนื้อหามวลสาร ที่ปั้นไว้ตามขนาดที่ต้องการ วางบนบล็อกแม่พิมพ์ แล้วก็ทำการเอานิ้วมือกดไล่เหมือนเดิม กดไล่ให้เต็มบล็อกแม่พิมพ์ เพื่อเวลากดนั้นจะได้ง่าย เสร็จแล้วก็นำไม้มากด เนื้อที่ออกมาก็จะได้ประมาณนี้นะครับ จะมีความแน่น เต็มบล็อกแม่พิมพ์ และนี่ก็เป็นพื้นฐาน การกดพิมพ์พระ ที่ใช้สมัยก่อน สืบทอดกันมาจนถึงทุกวันนี้ แต่ทุกวันนี้ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างตามยุคตามสมัย คนที่ศึกษาเรื่องพวกนี้ก็จะเข้าใจ ดังนั้นท่านที่ศึกษาก็ต้องมีความรู้ความเข้าใจ ในการกดพิมพ์พระ เพื่อจะเป็นพื้นฐานความเข้าใจที่ถูกต้องในสิ่งอื่นที่ศึกษาไปเรื่อยๆ เนื้อก็จะออกมาสวยงามประมาณนี้นะครับ แล้วคลิปต่อไปก็จะทำให้ดู จะให้เห็นด้านหลังชัดเจนนะครับ ขอบคุณครับ